วันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับใครบรู้นะครับทุกคน ผมจะเลือกซองควงครับ แล้วผมก็ซื้อกล่องซื้ออะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วมาที่เกมที่หนึ่ง ผมน่าจะเปิด Desert ได้ละ Desert ยังไงครับยังไง อืม ปืดกระบาล
First blood.
หาผมโปไหมทุกคนผมโปไหม ผมโปไหมอ่ะผมโปไหม ทิ้งเคียวไปก่อนนะครับเพราะมันโกงเกิน ถ้าจังหวะนี้ผมขึ้น ผมจะขึ้นไป แต่จังหวะนี้เอายังไงครับ บอกเลยว่า เกมนี้มีมันแน่แหละ นี่นะครับเราก็จะมา วินสองกันเลยนะครับ เอาวินที่สองเลยนะครับ
First blood.
ปืดกระบอลปืดกระบอล เกมที่สามเราก็จะมาเลือก Desert แค่ปืนเดียวนะครับ และ เราจะทำยังไง กันดีเมื่อเราลืมซื้อลูน่า ผมลืมซื้อลูน่านะครับเกมนี้ เออลืมซื้อเห็ดนะครับ เห็ดนะครับ มาเล่นทางไฮไลท์เป็นอยู่นะครับ ลืมซื้อเห็ดนะครับ แล้วก็ลูน่า เลย ลูน่าไม่ทำงานนะครับ มันเลยไม่ล็อกหัวเลยครับพี่ เราขายแล้วมันยิงไม่ได้ครับ ลูน่า ลูน่าไม่ได้ใช้งาน โบะ ยิงไม่ได้นะครับ ไม่ได้ยิงยิงได้แน่นอน ดูดูนะครับดูกัน เกมนี้น่าจะแพ้ว่ะ เรามีแค่ Desert มันมีตั้งสองควง นี่นะครับนี่นะครับ ช็อตเดิม แพ้แน่เลย
First blood.
เอาละครับ มาแล้วครับ หกหัวนะครับ เข้ามาที่เกมที่หนึ่ง นี่ครับโปครับผมโปนะครับเอ้ยไม่ได้โปนะครับไม่ได้โปครับ มองผิดคนครับขอโทษครับ ไม่ได้โปครับไม่ได้โปครับ ไม่ได้โปครับไม่ได้โปครับ
First blood.
คนมันตึงอยู่แล้วครับดีเซล เขาเปิดโดรนนะครับ แล้วผม ยิงเขา
First blood.
แล้วเอายังไงจังหวะนี้มา มา โบ แตกนะครับแตกนะครับ
First blood. First blood.
เขากากเองนะ